เฮ้ยพี่
ฮะ
แถวนี้มันมีร้านดังอยู่กุยช่ายอะไรสักอย่างแหละผมจำไม่ได้
ใช่เหรอ
เออ
ไปฟินกันต่อดีกว่า
อยากจะปะทะอ่ะ โดนกูสักนัดปะอ่ะสรุปจะวัดปะอ่ะอยากจะโดนสักหมัด
ถ้าผมว่ายน้ำข้ามไปได้ไหมครับ
ฮะ
ว่ายน้ำข้าม
ลองดู
โดดลงได้
แต่พี่อยากเห็นแบบคอนเทนต์
เขาบอกปิด4 โมงบอกเขาเราก่อนดีบัสบอกเขาก่อนดิเดี๋ยวเขาปิด แต่บัสบอกดิ
ป้า
กำลังไปกินครับ
ตอนนี้เรากำลังจะแบบไปกินกุยช่ายแสนอร่อยกันครับแต่ผมยังอิ่มอยู่เลยเอาตรงๆกุยช่ายสะพานหันนะครับ
โทรบอกเจ้าของไว้แล้ว
ก็ตอนนี้เราก็มาถึงร้านกุยช่ายแล้วที่น้องเนียบอกไว้จากคลิปที่แล้วครับแค่ฝั่งตรงข้าม
ผมว่าแล้วมันคุ้นๆไม่เหมือนอยู่แถวเนี้ย
ก็เลยเหมือนว่าเราได้เป็นเจ้าสุดท้ายนะครับสำหรับกุยช่ายเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า
ต้องไปดูข้างใน
สุด เองลองแนะนำดิว่ามันมีอะไรบ้าง กุยช่าย
พี่ไม่เตรียมมาผมก่อนนะ
ไม่ต้องเตรียมเนาะ
ผมไม่รู้ผมไม่ได้ฟัง
อันนี้ก็ ที่ป้าเขาบอกครับมันมี หน่อไม้
มันแก้ว
มันแก้วที่เป็นจุดๆนี่คือมันแก้ว
ใช่ครับ
แล้วอันนี้คือหน่อไม้อันนี้คือเผือกเผือกจะมีสองแบบนะครับ
เดี๋ยวเอาจานมาคืน
นี่อันนี้แบบ เหมือนเผือกทั้งอันเลยป่ะครับ
ใช่ลูก
เผือกมีถั่วมีอะไรครับ
เขาเรียกเผือกเห็ดหอม
เห็ด อ๋อถั่วเห็ดหอม
ค่ะเผือกเห็ดหอมแล้วก็เผือกอันนี้ใช้เท้าลูก
ครับ อ๋อไชเท้า
จ้า
ก็คือมีหลายเมนู
ทั้งหมดมี7
มาก
อย่างลูก
มี7อย่างก็ ไม่แพงนะชิ้นละประมาณ15 บาทใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีทอดสอง
ดูความกรอบครับบอกเลยโคตรน่ากิน นี่ขนาดอิ่มแล้วเนี่ยยังรู้สึกยังอยากกินอยู่เลย
อันนี้เขาจะทอดนะลูก
อะไรนะครับ
ที่เหลือที่พี่ใส่เนี่ยแล้วขายที่ทอด
ก็ ทอดหมดเลยก็ได้ครับ
ทอดหมดเลยนะ
ใช่ครับ
ค่ะเอาทุกอย่างนะ
ไม่เอาแค่หน่อไม้กับมันแก้ว
ไม่เอาหน่อไม้กับมันแก้วโอเคจ้ะ
ครับผม ผมเป็นคนไม่ค่อยถูกโฉลกกับหน่อไม้กับมันแก้วเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นมันแก้วที่แบบ
ของผมแยก
ที่เป็นผลไม้ที่เป็นลูกๆป่ะ อันนั้นกินได้
อันนี้พี่สั่ง
แต่ถ้ามันมากินแบบกับอาหารกินไม่ได้
วันนี้หนูทานนี่เหรอลูก
เดี๋ยวครับ
เอาจริงๆอะล่าสุดเพิ่งบ่นกับน้องๆไปอยากกินพวกกุยช่ายแต่แถวบ้านเรามันไม่มีอะ เดี๋ยวผมรอป้าเขาทำออเดอร์เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าครับ
อันนี้สอง อ๋อ แล้วก็ที่เหลืออย่างละหนึ่ง
เราไปรอรับชม
อันนี้ของผมกลับบ้าน
หอมราคาไม่แพงชิ้นโตๆเลย ในที่สุดเมนูที่เราสั่งมาก็มาถึงแล้วดูความกรอบของมันดิดูป้าเขาแบบทอดแบบกรอบๆแบบ เดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวลองกินให้ดูดีกว่า จริง เราคนละชิ้นเลยน้อง
ไหนไหนไหนของเนียเป็นอันไหน
นี่ครับเนี่ยแบบนี้
เขาเรียกว่า security
ฮะ
ผักกาดผักกาดผักกาด
โอ้
โอ้โห
security ผักกาด
นี่มาดูความกรอบผมมารีวิวความกรอบให้ดู
อืม
ยังนั่นน้ำแข็ง
โคตรกรอบเลยน้ำแข็งเขา
น้อง
อืมอืมอืม
นี่ใส่น้ำจิ้มมาแล้วดู
โอ
ต้องเข้ามาใกล้ๆว่าแบบจะได้ยินเสียงกรอบๆดู
้ ได้
อืม ไม่มีกรอบเลย
ไม่ได้ยินเลย
นิ่มเลย ไม่เลยจะกรอบ คือป้าทอดดีมาก
โอ้โหโอ้พี่บ๊อบไม่งงว่าไงเหรอพี่บ๊อบไม่งงว่าไง
อ้าวรู้ผมก็เลย ร้อนไหมล่ะไม่ร้อนเลย คิดไปเองน้อง
ไม่ได้คือไป
เป็นไงบ้างผักกาด
อร่อยไม่ร้อนอ่ะ
อะไรนะ
ร้อน
ฮะ
ร้อน
พูดอะไรเนี่ย
ร้อน
ลองมาตามกันได้กุยช่ายสะพานหันนี่เราลองเปลี่ยนเป็นชิ้นนี้มันดีกว่าเป็นของที่แบบผมชอบกินที่สุดในกุยช่ายแล้วอันเนี้ย
เฮ้ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มันเป็นผักอะกุยช่ายผักอะข้างในมีแต่ผักที่จริงกุยช่ายมันก็มีแต่ผักวะ
แล้วทำไมผักอันนี้กินได้อ่ะบาส
นั่นน่ะดิ
ไม่รู้อะ
เอาเลยว่า
จริงๆปกติผมไม่เคยกินทอดนะอันนี้พูดจากใจเลยนี่เราลองชิมแบบทอด
โอ้ยน่ากินมากอ่ะ
อันนี้ก็ไม่เคยกินทอด
อันนี้ไม่เคยกินแบบทอดเลยอันนี้กินครั้งแรก
แต่คนอื่นทอดไม่ได้ทอดเอง
อร่อยอ่ะ ผักข้างในหวานมากคืออันนี้อร่อยมาก ฮะ
อร่อยเหรอ
เหรอ ให้น้องเนี่ยรีวิวผักกาดเป็นไงบ้าง
ใช้ได้นะผักกาด
ใช้ได้ที่แปลว่า
ไม่ได้ <laughs> ใช้ได้อร่อยอร่อย
เอาจริงๆ ใช่มันค่อนข้างเด็ด นี่อะไรอ่ะ อันนี้เผือก
เขาเรียกว่าอะไรผมไม่ค่อยได้กินไอ้
ผู้ชาย
กุ้ยช่ายเท่าไหร่ก็เลยไม่รู้ว่ามันอร่อยขนาดไหน
แล้วถ้าเทียบแบบกินครั้งเนี่ยอร่อยไหม
ถ้าไม่เคย
แล้วคืออันนี้คืออะไร
ก็อร่อยอร่อยอร่อยแต่ถ้าแบบกินร้านอื่นแล้วเจอรสชาติ อีกร้านอื่น
จะถึงอธิบายได้
แล้วอาจจะอธิบายได้ว่าร้านนี้อร่อยกว่าหรือเปล่า
อันนี้คือเผือกนะครับคนดูผู้ชายผมก็ไม่เคยกินไส้เผือกเหมือนกันก็เดี๋ยวจะลอง แม่งคือดีอ่ะ แล้วเหมือนเผือกเขาแบบปรุงไว้ด้วยครับแล้วแบบด้วย texture ข้างนอกมันกรอบแล้วข้างในนิ่มอ่ะแม่งโคตรลงตัวอร่อยมากเผือกงั้นเดี๋ยวพวกผมขอตัวกินให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับแต่ส่วนที่แบบวันนี้ที่ผมชอบกุยช่ายมากที่สุดก็น่าจะเป็นอันนี้ครับ แต่เผือกไม่เคยกินอันเนี้ย คือผมว่าแม่งคือดีอ่ะปกติไม่เคยกินเผือกเลยอันนี้ก็ดีส่วนเนี้ยชอบมันไหน
ผมว่าผมชอบอันนี้
ผักกาดเหรอ
ไม่ใช่เออใช่ผักกาดอันเนี้ยใช่ไหมคือผักกาดใช่ปะ
มันเป็นรสชาติอย่างนี้ก็ไม่อยากกินอ่ะไม่เคยลอง
อันเนี้ยอร่อยผมว่าอร่อยแล้วก็ลองลงมาก็เผือกก็ส่วนนี้ผมไม่ชอบเลย
เพราะยังไม่ชอบกินกุยช่ายอ่ะ
อะไรที่มันเป็นเขียว
อืมโอเคค่ะ
ก็สำหรับพวกผมก็สรุปความอร่อยของตัวเองตามมาชิมกันได้อร่อยครับไม่ผิดหวังบ๊ายบายเจอกันครับ
ไอ้บาสทำท่าต่อยเมียดูดิ
ๆนี่อันนี้คือของเนี่ย ที่กินตั้งแต่ต้นคลิปท้ายคลิปก็ยังเหมือนเดิมและนี่ส่วนของพี่บาส
ไม่เป็นไร
สุดยอด สุด